ผมต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยสุดยอดที่สุด มอเตอร์ไซค์แพงเท่าไหร่ซีซีสูงเท่าไหร่ผมไม่สนใจ แต่ผมใจสนใจเด็กคนนี้คือแม่งแบบรถแม่งโบราณเก่า ดูดิของแม่งก็หนักสิบหายแล้วแม่งตัวเท่าลูกหมาไอ้ห่าเสือกเอาเมียห้อยไปไอ้จิบหายแค่นี้ผมขี่ผมก็จะตายหาแล้วแม่งน้องแงงน้องแงงไอ้ห่าเอาเมียสวยเข้ามาซ่อน ไอ้ห่าผมว่าถามมันว่าเฮ้ยทำไมมึงมาได้อะรถแม่งไม่พังเหรอไปบ้านรักไทยมาแม่ฮ่องสอนอะสุดยอดขนาดไหนโอ้โหรถอย่างนี้มันขึ้นรักไทยได้เนี่ยมันฝีมือ นะถามแล้วมันเป็นช่าง มึงซ่อมรถ จากสระบุรีแม่งต้องยกนิ้วให้มัน ผมคารวะมันเลยนะว่ามันสุดยอด รถแม่งก็โคตรเก่ารุ่นทวดมึงไหมเฮียรถเนี่ย รุ่นทวดเนี่ยโอ้แม่งเก่งกูยกนิ้วให้มึงเลยสุดยอดตบมือ แม่งคำไหนนอนนั่น วิถีไบเกอร์ของจริง